คุณอัชรวดีเวียงชัยมัน ร่วมทำบุญบริจาคเงินหนึ่งหมื่นบาท สามพันบาท แพทย์หญิงพัสรา เรียงธนสารร่วมทำบุญ วิวัฒน์พัฒนาไพบูลย์กุลร่วมทำบุญ หนึ่งพัน บาท คุณวรพลบุญนาทองร่วมทำบุญสุขเฉลิมชัยร่วมทำบุญห้าร้อยบาท
กุศลเกิดขึ้นอธิษฐาน ไว้โยม ผู้ที่มีส่วนร่วม ณสถานที่แห่งนี้ ตลอดถึงกับผู้ได้นิมนต์ซึ่ง
ช่องเก้านะครับ เป็นหนังสือพิมพ์ ของเดวิดนะครับ คุณเดวิด ท่านปฏิกรเดวิดวันนี้มาร่วมทำข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวของทางวัดศรีวมูล แล้วก็ ส่วนมากเป็นลูกศิษย์ของท่านพระครูบาน้อยเตชะปัญโญกับเกือบทุกคนนะครับ เมตตาธรรมครับจึงได้เห็นความสำคัญของ ผู้ที่ ยากไร้ ในตำบลชมพูนะครับนโยบายของทางรัฐว่า
อันนี้เป็น
ถุงบุญนะครับพร้อมทั้ง กราบครับยกมือกราบยกมือไหว้นะครับยก ยกมือไหว้ครับยกมือไหว้ครับยกมือไหว้เราไปรับของได้เลยครับ นอกจากนั้นได้รับถุงถุงบุญนะครับเสร็จแล้ว หนึ่งพันบาทนะครับ เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ ทีมแชร์นะครับขอแชร์เลยครับ นะครับ